ทุกๆ เช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบ หมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบ หมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบ หมาป่าเอาไปอีกสาม เลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหาย เลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกๆ เช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบเนาะ ทุกๆ เช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ หมาป่านิสัยไม่ดีชอบขี้ขโมย ไข่ไก่เก้าใบ หมาป่าเอาไปสอง ก็เหลือเจ็ดใบ ไข่เจ็ดใบ หมาป่าเอาไปอีกหนึ่ง ก็เหลือหกใบ ไข่หกใบ หมาป่าเอาไปอีกสาม เลยเหลือแค่สามใบ อีกสามใบแม่ไก่ทำหล่นหาย เลยไม่เหลือสักใบ โอ้ ทุกๆ เช้าแม่ไก่ออกไข่หลายใบ อยากรู้พรุ่งนี้ไข่ไก่จะเหลือกี่ใบเนาะ
การต่อให้ได้ 12 ชิ้น ต่ออยู่แล้ว 8 9 10 11 12 อ้าว สวัสดีครับเด็กๆ พบกับคุณครูอามีนนะครับ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ ไปเรียนรู้เรื่องการหาผลลบโดยใช้การนับต่อครับ ไปเรียนรู้กันดีกว่าครับ จากสถานการณ์เมื่อสักครู่ เด็กๆจะเห็นได้ว่าคุณครูต้องการต่อเลโก้ทั้งหมด 12 ชิ้น ครูมีเลโก้ที่ต่ออยู่แล้ว 8 ชิ้น คุณครูต้องต่อเลโก้เพิ่มอีกกี่ชิ้นครับ จึงจะครบ 12 เด็กๆสามารถนำสถานการณ์นี้ไปเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ไหมครับ เราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ว่า 12 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมครับ ว่า 12 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ครับ เราไปหาคำตอบกันดีกว่าครับ คุณครูต้องการจะต่อเลโก้ทั้งหมด 12 ชิ้น มีเลโก้ที่ต่ออยู่แล้ว 8 ชิ้นใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นคุณครูจะต้องต่อเพิ่มอีกกี่ชิ้นครับ 8 แล้วเป็น 9 10 11 และ 12 ครบแล้วครับ 12 ชิ้น คุณครูต้องต่อเลโก้เพิ่มอีกกี่ชิ้นครับ คุณครูจะต้องต่อเลโก้เพิ่มอีก 4 ชิ้นจึงจะครบ 12 เราสามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 12 ลบด้วย 8 เท่ากับ 4 ครับ เมื่อสักครู่เด็กๆได้สังเกตไหมครับ ว่าเราไม่ได้หาผลลบโดยใช้การวาดรูปหรือเส้นจำนวน แต่เราใช้วิธีการนับต่อครับ ว่าแต่หลักการในการหาผลลบโดยการนับต่อเนี่ยเป็นยังไงล่ะครับ เด็กๆจับหลักการได้ไหมครับ จากประโยคสัญลักษณ์ 12 ลบด้วย 8 เท่ากับ 4 เราหาผลลบของประโยคสัญลักษณ์นี้ โดยการนับต่อจากจำนวนใดครับ เรานับต่อจาก 8 ซึ่งเป็นตัวลบใช่ไหมครับ แล้วเรานับต่อไปถึงไหนล่ะ เรานับต่อไปถึง 12 ซึ่งเป็นตัวตั้ง แล้วผลลบเป็นเท่าไหร่ครับ ผลลบเท่ากับ 4 ซึ่งก็คือจำนวนครั้งที่เรานับต่อนั่นเอง ลองดูอีกครั้งนะครับ 8 แล้วนับต่อเป็น 9 10 11 และ 12 จะเห็นได้ว่าเรานับต่อ 4 ครั้ง เพราะฉะนั้น 12 ลบด้วย 8 เท่ากับ 4 ครับ เด็กๆพอจะเข้าใจหลักการไหมครับ ลองไปดูโจทย์ข้อนี้กันครับ 15 ลบด้วย 12 เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อเด็กๆจะหาผลลบโดยการนับต่อ สิ่งแรกที่เด็กๆต้องหาคือ เด็กๆต้องรู้ว่า ตัวไหนคือตัวลบครับ ตัวลบในข้อนี้คือ เท่าไหร่เอ่ย ตัวลบในโจทย์นี้คือ เท่าไหร่ครับ ตัวลบอยู่หลังเครื่องหมายลบครับ เท่าไหร่เอ่ย 12 นั่นเอง แล้วตัวตั้งล่ะครับ ตัวตั้งเป็นเท่าไหร่ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบ เท่าไหร่ครับ 15 เมื่อเด็กๆรู้ตัวลบและตัวตั้งแล้ว เราต้องนับต่อจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้ง เพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้เด็กๆจะต้องนับต่อจาก 12 ไปจนถึง 15 นั่นเอง มานับไปพร้อมๆกันครับ 12 แล้วก็เป็น 13 14 และ 15 ครับ เพราะฉะนั้นเด็กๆนับต่อไปกี่ครั้งครับ นับต่อไป 3 ครั้ง ผลลบในข้อนี้ก็คือ 3 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเราจึงจะได้คำตอบว่า 15 ลบด้วย 12 เท่ากับ 3 นั่นเอง เห็นไหมครับ ไม่ยากเลย เด็กๆพอจะจับหลักการได้แล้วใช่ไหมครับ ว่าการหาผลลบโดยการนับต่อทำได้โดยนับต่อจากตัวลบไปจนถึงตัวตั้งจำนวนครั้งที่นับก็คือผลลบ คราวนี้เด็กๆลองหาคำตอบของประโยคสัญลักษณ์ 2 ข้อนี้ครับ เด็กๆจะหาได้ไหมนะ ข้อแรกครับ 13 ลบด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะหาผลลบโดยการนับต่อนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เด็กๆต้องหาก็คือ ตัวลบกับตัวตั้งนั่นเอง ตัวลบคืออะไรเอ่ย ตัวลบในข้อนี้คืออะไรนะ เท่าไหร่ครับ มีเด็กๆคนไหนตอบได้บ้างไหมครับว่าตัวลบในข้อนี้คืออะไร สังเกตจากตรงไหนครับ เด็กๆสังเกตได้เลยครับว่าตัวลบจะอยู่หลังเครื่องหมายลบ ตัวลบในข้อนี้ก็คือ 9 นั่นเอง แล้วตัวตั้งล่ะครับ ตัวตั้งในข้อนี้คือเท่าไหร่นะ ตัวตั้งอยู่ตรงไหนครับ จำกันได้ไหมเอ่ย ตัวตั้งจะอยู่หน้าเครื่องหมายลบนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราต้องนับต่อจาก 9 ไปถึง 13 มานับต่อไปพร้อมๆกันครับ 9 แล้วใช่ไหมครับ ก็เป็น 10 11 12 และ 13 ครับ เราต้องนับต่อไปกี่ครั้งครับ เรานับต่อไป 4 ครั้ง เพราะฉะนั้น 13 ลบด้วย 9 จึงเท่ากับ 4 เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ เอ๊ะ แล้วข้อ 2 ล่ะครับ เด็กๆหาคำตอบได้ไหมครับ 14 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ เห็นประโยคสัญลักษณ์แล้ว สิ่งแรกที่เด็กๆต้องหาคือ ต้องหาว่าตัวลบคือเท่าไหร่ ตัวลบเป็นเท่าไหร่ครับ ตัวลบเป็น 8 ดูจากตรงไหน ตัวที่อยู่หลังเครื่องหมายลบไงครับ แล้วตัวตั้งล่ะครับ ตัวตั้งเป็นเท่าไหร่ ตัวตั้งก็คือตัวที่อยู่หน้าเครื่องหมายลบ ดังนั้นตัวตั้งในข้อนี้ก็คือ 14 นั่นเอง เพราะฉะนั้นเด็กๆก็จะต้องนับต่อจาก 8 ไปถึง 14 ครับ มานับต่อไปพร้อมๆกัน 8 แล้วก็เป็น 9 10 11 12 13 และ 14 ครับ เด็กๆต้องนับกี่ครั้งครับ ทั้งหมด 6 ครั้งนั่นเอง เพราะฉะนั้น 14 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เมื่อกี้นับไปกี่ครั้งครับ นับไป 6 ครั้ง ตอบได้แล้วใช่ไหมครับ 14 ลบด้วย 8 เท่ากับ 6 นั่นเอง เก่งมากๆเลยครับเด็กๆ คราวนี้เด็กๆลองดูประโยคสัญลักษณ์ 2 ข้อนี้ครับ ข้อแรก 13 ลบด้วย 8 เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้เด็กๆจะต้องนับต่อจาก 8 ไปจนถึง 13 นั่นเอง เพราะ 8 ก็คือตัวลบและ 13 ก็คือตัวตั้งไงครับ เด็กๆลองนับต่อดูสิครับว่าได้เท่าไหร่ 8 แล้วก็เป็น 9 10 11 12 และ 13 เรานับต่อไปอีกกี่ครั้งครับ 5 ครั้ง เพราะฉะนั้น 13 ลบด้วย 8 เท่ากับ 5 ครับ ข้อ 2 ล่ะครับ เด็กๆตอบคุณครูได้ไหมครับ ว่าคำตอบเป็นเท่าไหร่ 12 ลบด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่นะ ใครตอบคุณครูได้บ้างครับ เท่าไหร่นะครับ 4 ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ 4 ครับผม เท่าไหร่ครับ 2 ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่ 2 เท่าไหร่เอ่ย มีใครตอบคุณครูได้บ้างครับ เท่าไหร่ครับ 3 ครับผม เก่งมากๆเลยครับ เรามานับต่อกันครับ จาก 9 แล้วใช่ไหมครับ นับต่อไปจนถึง 12 9 10 11 และ 12 เรานับต่อไป 3 ครั้ง เพราะฉะนั้น 12 ลบด้วย 9 เท่ากับ 3 นั่นเอง มาดูโจทย์ข้อสุดท้ายกันครับ จะมีเด็กๆคนไหนตอบคุณครูได้บ้างนะ ว่า 18 ลบด้วย 14 เนี่ย เท่ากับเท่าไหร่ ข้อนี้คุณครูจะกำหนดเวลาให้เด็กๆ 15 วินาทีครับ ลองหาคำตอบดูสิครับ ว่าได้เท่าไหร่ ใครตอบคุณครูได้บ้างเอ่ย ยกมือขึ้นครับ นับต่อจาก 14 ไปถึง 18 ได้กี่ครั้งนะ ได้กี่ครั้งครับ ได้ 4 ครั้งนั่นเอง เก่งมากๆ เลยครับ เรามานับไปพร้อมๆ กันครับ 14 แล้วก็เป็น 15 16 17 และ 18 นั่นเอง เรานับไป 4 ครั้ง เพราะฉะนั้น 18 ลบด้วย 14 เท่ากับ 4 นั่นเอง เก่งมากเลยครับเด็กๆ ถูกกันทุกคนเลย จากการเรียนรู้ในคลิปนี้ เด็กๆ จะได้ข้อสรุปว่า สามารถหาผลลบโดยการนับต่อ โดยนับต่อจากตัวลบไปถึงตัวตั้ง จำนวนครั้งในการนับก็คือผลลบนั่นเอง เพื่อความคล่องในการหาผลลบนะครับ เด็กๆ ลองไปฝึกหาผลลบในหนังสือแบบฝึกหัดดูนะครับ แล้วเด็กๆ จะชำนาญขึ้นแน่นอนครับผม สำหรับวันนี้คุณครูอามีนขอลาไปก่อนนะครับ